ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยนะผมในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ อาเซียนมีใครกันบ้างกว่าจะมี หนึ่งร้อย นัดเหมือนชนาธิปสงกสินในศึกเจลีกหนึ่งณวันนี้ โดยการลงแข่งขันครบ หนึ่งร้อย นัดในศึกฟุตบอลเจลีกหนึ่งซึ่งเป็นลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นที่ว่ากันว่าดีที่สุดในทวีปเอเชียของทางเจชนาธิปสงกสินกลายเป็นสถิติใหม่ที่เกิดขึ้นบนเวทีฟุตบอลเจลีก หลังจากปฏิรูปสู่ฟุตบอลอาชีพแบบเต็มตัวจนพัฒนามาอยู่แถวหน้าของทวีปอีกทั้งยังมีการถ่ายทอดสดออกไปทั่วทั้งโลกในแพลตฟอร์มต่างๆมากมายซึ่งไม่ง่ายนะที่จะมีสถิติแบบนี้เกิดขึ้นสำหรับนักเตะที่เดินทางแบกความฝันไปจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนแม้ว่าจะมีการเปิดโควต้าอาเซียนก็ตามที เพราะที่ญี่ปุ่นนั้นฟุตบอลไม่ใช่แค่การตลาดการต่อสู้นอกสนามการแข่งขันจริงจะเป็นเครื่องชี้วัดโอกาสในสนามการแข่งขันมากกว่า ทุกอย่างจะถูกเปลี่ยนโดยใช้แรงจูงใจจากเกมการแข่งขันเป็นตัวกำหนดจากอดีตจนถึงปัจจุบันเมื่อนักเตะจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เดินทางไปค้าแข้งมามากมายบางรายไปด้วยโควต้าอาเซียนบางรายก็ถูกเลือกด้วยความสามารถที่เต็มเปี่ยมแต่สุดท้ายเรื่องในสนามการแข่งขันจะเป็นตัวกำหนดทุกอย่างในการตอบรับความสามารถจากทีมแฟนบอลรวมไปถึงผู้สนับสนุนนี่คือไทม์ไลน์บรรดาแข้งอาเซียนที่เผชิญชีวิตลูกหนังในประเทศญี่ปุ่นก่อนจะมีการแข่งขันแข้งอาเซียนหนึ่งร้อยนัดบนเวทีลีกสุดของญี่ปุ่นคนแรกนั่นเอง ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีผู้เล่นอาเซียนไปค้าแข้งยังลีกญี่ปุ่นมากมายหลายชาติไม่ว่าจะเป็นไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ติมอร์ กัมพูชา และก็เวียดนาม นักเตะแต่ละคนส่วนใหญ่จะเดินทางไปค้าแข้งในลีกหลายๆระดับนะฮะ ตั้งแต่ เจ เอฟ แอล เจ ลีก สาม เจ ลีก สอง และก็ เจ ลีก หนึ่ง โดยการยืนหยัดอยู่บน เจ ลีก หนึ่ง ยาวนาน แม้ว่าจะได้สิทธิพิเศษในเรื่องของโควต้าอาเซียนเทียบเท่ากับผู้เล่นท้องถิ่น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่านักเตะอาเซียนนั้นจะสะสมชั่วโมงการเล่นในสนามการแข่งขันได้แบบสมบูรณ์แบบทุกคน เพราะด้วยการแข่งขันพิสูจน์ตัวเองสร้างการยอมรับจึงเป็นที่มาของโอกาสนั่นเอง เป็นว่างานนี้ผมนัดที่หนึ่งร้อยของเจ้าเจชนาธิปสงกสินคนนี้นะฮะก็สามารถพาทีมนั้นฝ่าฟันอุปสรรคไปได้และเขาคนนี้ก็ร่วมมีแอสซิสต์ในเกมนี้ในครั้งนี้กันอีกด้วยก็ถือว่างานนี้ก็ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ชนาธิปสงกสินคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซิโก้รับบอลถ้วยคือบทเรียนสำคัญของแข้งฮองอัญญาลาย โดยงานนี้ทางโค้ชซิโก้นะผมเกียรติศักดิ์เสนาเมือง หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางฮองอัญญาลาย ทีมจ่าฝูงในศึกวีลีกของเวียดนาม ยอมรับเกมบอลถ้วยเป็นบทเรียนสำคัญของผู้เล่นฮองอัญญาลาย หลังเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะอันยาง เอฟ ซี ทีมบ๊วยในศึกวีลีกสอง ในศึกฟุตบอลถ้วยแบมบูแอร์เวย์เนชั่นคัพสองพันยี่สิบเอ็ด รอบแรกด้วยสกอร์ไป สองต่อหนึ่ง ผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายได้สำเร็จ โดยจะเข้าไปพบกับทาง เอช เอช บี ดานังนั่นเอง โดยซิโก้ได้กล่าวมาว่าอันยางนั้นทำประตูได้ก่อนและก็เล่นได้ดีเป็นอย่างมากมายนะ มันเป็นประสบการณ์สำหรับผู้เล่นตัวสำรองของฮองอัญญาลาย โดยเกมนี้ผมต้องการให้ผู้เล่นสำรองได้เล่นมากยิ่งขึ้น ไม่มีเกมไหนที่ง่ายเลย ถ้าใครคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ง่ายถือว่าคิดผิด ฮองอัญญาลายนั้นตั้งเป้าที่จะชนะเสมอ แต่ฟุตบอลก็ต้องมีแพ้ นั่นคือฟุตบอลอยู่แล้ว นอกจากนี้ทางซิโก้ยังเผยต่ออีกว่า สโมสรเรามีผู้เล่น ยี่สิบหก คนทำอย่างไรให้มีความคิดเหมือนกัน มีความสามารถเท่ากัน ระดับเดียวกัน นั่นคือความสมดุลระหว่างผู้เล่นสำรอง และก็ผู้เล่นหลัก ผมคิดว่าแฟนๆของอัญญาลายนั้นเข้าใจว่าทำไมผมถึงใช้ทีมนี้ ผมนั้นอยากจะรู้ว่ามีความแตกต่างหรือไม่ ผู้เล่นจะเข้าใจปัญหา ผมไม่จำเป็นจะต้องพูดให้พวกเขาเข้าใจระดับกลยุทธ์และก็วิธีการเล่น สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางของอัญญาลายนั้นจะบุกไปเยือนทันเฮาในศึกฟุตบอลวีลีกหนึ่งในวันพุธที่ถึงนี้จะเตะกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ใครแฟนโค้ชซิโก้และผมตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความหวังของผมคือติดทีมชาติไทย เมธีลั่นพร้อมพิสูจน์ตนเองกับทางประจวบ โดยเจ้าตูมตามลั่นอยากติดธงทัพช้างศึกนะฮะ พร้อมพิสูจน์ตนเองกับต้นสังกัดใหม่ต่อพิฆาต เอฟ ซี โดยถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งของเมืองไทย หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางระยอง เอฟ ซี ในศึกไทยลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา สำหรับทางเจ้าตูมตามเมธีสารคำกองหน้ากึ่งปีกวัยเจ็ดปี โดยล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้เปิดเผยผ่านทีมงานข่าวนะฮะ ถึงอนาคตของตนเอง หลังมีข่าวกับการเซ็นสัญญากับทางพีทีประจวบ เอฟ ซี ออกมาตามสื่อต่างๆมาว่า ตอนนี้ก็มีการเซ็นสัญญากับทางพีทีประจวบ เอฟ ซี จริงครับ เป็นการขายขาดจากทางสมุทรปราการซิตี้ ทำให้ผมจะได้กลับมาร่วมงานกับทางมาซามิทากิกันอีกครั้ง ซึ่งการร่วมงานกับทางทากิครั้งนี้ก็รู้สึกไม่กดดันเท่าไหร่ครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าโค้ชนั้นต้องการอะไรจากเรา เขาชอบให้เราเล่นแบบไหน คิดว่าคงจะไม่ยากที่จะปรับตัวให้เข้ากับโค้ช แต่อาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมใหม่นิดหน่อย ส่วนความคาดหวังของผมก็อยากจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะฮะ และก็พัฒนาตนเองขึ้นไปอีก โดยอยากจะพาประจวบจบในอันดับดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และความหวังสูงสุดก็คือยังคงหวังจะกลับไปติดทีมชาติไทยกันอีกครั้งครับ ซึ่งก็คาดหวังจะติดในชุดซีเกม ช่วงปลายปีที่ถึงนี้ครับ เจ้าตุ่มตามคนนี้อดีตกัปตันทีมจอมขยันของโรงเรียนสวนกุหลาบกล่าวทิ้งท้ายด้วยความมุ่งมั่นของเขา เป็นแต่ว่างานนี้นักเตะหน้าใหม่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะจะได้เห็นพวกเขานั้นกล้าคิดกล้าทำและก็สู้อย่างเต็มความสามารถไม่แน่อนาคตของเขาอาจจะได้เข้าไปเป็นหนึ่งในขุนพลของทีมชาติไทยก็เป็นได้ต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ตอบแทนผลงานหนองบัวพิษต่อสัญญาห้าแข้งลุยศึกไทยลีก โดยความเคลื่อนไหวของสโมสรหนองบัวพิษ เอฟ ซี ขยายสัญญาห้านักเตะชุดแชมป์ไทยลีกสองเมื่อซีซั่นล่าสุดออกไปอีกหนึ่งซีซั่นตอบแทนความสำเร็จหลังช่วยทีมคว้าแชมป์ไทยลีกสองและก้าวขึ้นสู่ไทยลีกสูงสุดของเมืองไทยได้สำเร็จนั่นเองสำหรับห้านักเตะที่สโมสรต่อสัญญานั้นก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง อานิสงส์เจริญธรรมตำแหน่งกองหลัง สอง รักพงษ์ชูเมืองตำแหน่งกองหลัง สาม เลอสันเทียมราชตำแหน่งกองกลาง สี่ วชิตชัยช่วยศรีนวลตำแหน่งกองกลาง และก็ห้า ปานสิริสุกุลนีตำแหน่งกองหลังนั่นเอง สำหรับทางหนองบัวพิษ เอฟ ซี อยู่ไทยลีกสองตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะก่อนจะคว้าแชมป์ไทยลีกสองในปี สองพันยี่สิบ ล่าสุดนี้โดยลงแข่งขันไปทั้งสิ้น สามสิบสี่ นัดแพ้ไปหนึ่งนัดทำได้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คะแนนเป็นว่างานนี้ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันด้วยนะครับสู้ๆนะครับผมหนองบัวพิษ เอฟ ซี เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ฉัตรมงคลขอบคุณการท่าเรือเมืองทองหลังซบ บี จี โดยทางฉัตรมงคลทองคีรีกองกลางคนใหม่ของทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดโพสต์ลาสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี รวมไปถึง เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดกันด้วย โดยฉัตรมงคลได้เผยผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวมาว่าอย่างแรกเลยนะ ผมต้องขอขอบคุณทางสโมสรการท่าเรือขอบคุณพี่แป้งที่ให้โอกาสผมได้มาอยู่ร่วมกันกับทีมการท่าเรือได้โอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆเพื่อนๆและก็ได้ประสบการณ์จากที่นี่อย่างมากมายครับและในระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งนี้ผมต้องขอขอบคุณทางสโมสรเมืองทองขอบคุณคุณระวิโหลทอง และขอบคุณพี่เป้ที่เห็นความสำคัญในตัวของผมให้โอกาสได้ไปเล่นที่เมืองทองในฤดูกาลที่ผ่านมาผมได้ประสบการณ์มากมายจากปีที่ผ่านมาแต่มันอาจจะเป็นวิถีของฟุตบอลอาชีพที่ผมต้องมาเชิญกันอีกครั้ง ผมต้องไปเจอกับความท้าทายใหม่ๆมันเป็นเรื่องปกติของอาชีพฟุตบอลผมหวังว่าจะยังคงได้รับการสนับสนุนและการต้อนรับที่อบอุ่นในเวลาที่ผมกลับมาเยือนยังบ้านทั้งสองหลังนี้ สุดท้ายแล้วผมไม่มีอะไรจะกล่าวไปมากกว่านี้แล้วผมต้องขอขอบคุณทั้งสโมสรการท่าเรือและก็สโมสรเมืองทองเป็นอย่างยิ่งครับ นะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะฉัตรมงคลคนนี้ก็ถือว่าไปได้ดีไปได้ไกลไปอยู่กับ บี จี ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าเขาคนนี้จะช่วย บี จี ได้มากน้อยแค่ไหนต้องรอลุ้นกัน และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ